อุ้ยพลอย อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ช่อง Boy Fishing Channel นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนมาตกปลาหน้าดินนะครับ เป็นหมายใหม่เลยนะครับ วันนี้ครับ เดินทางกันมากับน้าโอนะครับ ตั้งแต่ประมาณตีสี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วนะครับ นะครับ สภาพหมายด้านหลังเลยนะครับ หมายก็สวยๆแล้วครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็รอลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะมีตัวมีแต้มฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ขออนุญาตลงเบ็ดเรานะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับวันนี้ครับ สู้ๆครับ หาครับนะนะ หาได้ครับ มาแล้วครับปลาหมาตัวแรกครับกำมังนะครับ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ตึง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  ฮานาก้าเลยดูสิ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวใหญ่ โชคดีมากเลย
ช่วงสว่าน ช่วงสว่าน เหรอ นะครับกำลังมันตัวใหญ่นะครับ เกี่ยวข้างนะครับ ฟองสว่านมาเลยครับ
อุ้ยปอย อุ้ย ค่ะแต่ว่ามันดึงเบ็ดแรงมากเลยนะ ดึงเบ็ดแรงมากเลยอะ ตกใจมากเลย คิดว่าตัวใหญ่
ไม่ได้ครับหลุดอีกแล้วครับ แต่มันหมูชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าครับ
สุดยอดเลย ตัวใหญ่มากเลยอะ
ครับกำลังใช้งามๆครับ ให้ดึงอีก เอาเลยโอ้
บอย บอยตัวใหญ่ด้วยบอย สุดยอดเลย สุดยอดเลยบอยดูดิ ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อุ้ย
กำลังไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
มินมินเลยนะคะเนี่ยมินมินปากเลย เจ้า อุ้ยบอย ได้ป่ะ ตัวใหญ่มากเลย ว่ายว่ายอยู่
ไปแล้วครับจากกระมังครับ
ไซส์ใหญ่ด้วยค่ะ ไซส์สวยนะคะตัวนี้
ครับตอนนี้ก็น้าโอกำลังติดไฟนะครับกำลังจะเผาปลานะครับ เมนูเดิมครับกำลังเผาเกลือนะครับ ติดไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานตอนเช้ากันครับวันนี้จะทำ กำลังเผาเกลือครับตอนเช้าครับเมนูเช้านะครับ นะครับสำหรับหมายใหม่นะครับวันนี้ ก็ได้มา หลายตัวพอสมควรนะครับสำหรับหมายใหม่ ตัวใหญ่ๆสวยๆก็มีนะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับกำลังที่นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอไฟก่อนนะครับ ตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่าวันนี้แหละ ครับมาแล้วครับ กับข้าวเช้านะครับ ปลากระมังเผาเกลือ เมนู เมนูเดิมครับ เราไม่ได้เตรียมอาหารมานะครับ ท่านผู้ชม เราจะมีแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าเนาะกับเกลือแค่นั้นนะครับ สำหรับการออกหมายทุกครั้งนะครับ โอเคครับมาครับกินข้าวด้วยกันนะครับ
โอ้
มาอีกแล้วครับกำมังครับที่นี่ใสสวยเลยนะครับ โอ้วิ่งเลย วัดเลยวัดเลยไปแล้วไปแล้ว วัด เอา
สุดยอด ไม่แพ้บอยเลยอันนี้ ไซส์สวยมากเลยค่ะ
ที่นี่ไซส์สวยนะกำลังที่นี่เนาะ
ดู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  บอย
เอาอีกเลยโอ้วัดเลย วัดเลยติดแล้วติดแล้ว
อุ๊ยตัวนี้หนักด้วยนะคะ
เบาเบาเบา
เบายังไง
เออก็เบาๆนะมันจะปากจะฉีก หนัก <laughs> เกี่ยวข้าง
หนักมากเลยค่ะเกี่ยวข้าวตัว
ตะเพียน
มาด้านข้าง ปลาอะไรอะป้อมๆอะคะ
เพียน
ปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียนนะคะ อ้วนท้วนใช่ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ไซส์งามมากเลยค่ะ โอ้ ปลาเก้งไซส์งามมากเลย
มัดเลย เอาเลย ติดแล้วสายมันยันแล้วมัดเลย
ไซส์ใหญ่อีกแล้วจ้าไซส์ใหญ่อีกแล้วค่ะ ไซส์ใหญ่อีกแล้วทุกคนไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ อุ้ย แจ่มแจ๋ว
ไปแล้วครับปลากระมังครับใสสวยๆครับอ้วนๆครับ
แจ๋ว
ติดแล้ว
โอ้ยหนัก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  ตัวใหญ่มากเลยบอย อ้าวอย่าละจ้า เร็ว ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะดูดิคะ ทุกคนดู ดีไหมคะ ตัวกันเลย
ไม่ติด
เจอกันเลยนะคะ
อันนี้ไม่ติดครับ กินพร้อมๆกัน
ตัวใหญ่เนาะ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ ครับน้าโอกำลังเก็บอุปกรณ์นะครับ ต้องเดินกลับทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม วันนี้มืดเร็วครับ หน้านี้ มืดไวครับ ไปดูผลงานวันนี้ครับ อ่ะโอ้ยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย หมายใหม่นะครับ ดึงไม้ออกก่อน
โอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห
นี่ครับผลงานวันนี้ครับหมายใหม่นะครับ ต้องหาเวลากลับมาซ้ำแล้วครับ อันนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับนะนะ ถ้ามาอีก ซ้ำสักสองสามครั้งนี้ น่าจะ มีปลาหลากหลายขึ้นนะครับน่าจะมีปลาใหญ่ๆเข้ามานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ Boy Fishing Channel นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ